ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มกำลังใจของพี่น้องชาว หัวทะเลโคราชในวันนี้นะคะ วันนี้มาให้กำลังใจทีมงานของพวกเราทุกคนในวันนี้นะคะ ขออนุญาตนำพาผลงานเพลงใหม่ล่าสุดจากอัลบั้มใหม่ล่าสุดในวันนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ ได้มีแรงกำลังใจในการสู่งานทุกมือเด้อพี่น้องเด้อ กับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดค่ะผู้หญิงหัวใจอีสานค่ะ โอ้โหมีหลายหลายเสียงด้วยนะคะร้องช่วยและร้องได้แล้วด้วย ตอนที่เล่นเกมเมื่อสักครู่แอบตื่นเต้นว่าอุ้ยเพลงใหม่เพลงใหม่ เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่ผู้หญิงหัวใจอีสานก็เป็นผลงานเพลงในอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดของตาย ในรอบ5 ปีนะคะ อีกจากเพลงหนึ่งบอเพลงใหม่ ฟังบ่จ้า
เพลงอะไร
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรเออ
ได้ฟังหรือยังในช่อง YouTube ได้ฟังหรือยังคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะร้องมาถามเขาเล่นได้ไหมเนี่ย
<laughs>
อยู่ๆก็จะร้อง เคยนัดกันซ้อมไหมเนี่ย
เอา
เหรอ
ไม่นัดกันแล้วว่าวันนี้วันแรกนะอาจารย์มาร้องที่นี่ที่แรก
เหรอ
ใช่
ฮะหนูหนูหนูแล้วใครเป็นหนามเตยอ่ะ
นักร้องอ่ะร้องอ่ะ
ใครเป็นหนามเตย
ใครจะเป็นหนามเตยให้พี่ต่าย
อ๋อ
ยกมือหน่อยใครจะเป็นหนามเตยให้พี่ต่าย พี่ต่ายแรปเองเลยเหรอ
เป็นหนามตุยได้ไหมหนามตุย
หนามตุย อุ้ยอย่าเพิ่งตุยสิอาจารย์ลองดูก่อนลองดูก่อน
เออหนามตุย
เพลงใหม่เหมือนกันและใหม่ล่าสุดมากๆแล้วตอนนี้นะคะก็ทะลุ2 ล้านวิวแล้วใช่ไหม
ลองดูแล้วครับ
ทะลุแล้วทะลุ2 ล้านวิวแล้วนะคะชื่อเพลงว่า ผู้สาวสิ้นมัดหมี่นักร้องร้องได้แดนเซอร์ก็เต้นได้นักดนตรีเล่นได้หรือเปล่า อุ้ย อุ้ยรอดรอดรอดอยู่
ได้ไหม
รอดอยู่
โอ้นี่มั่วนะเนี่ย
อุ้ยโหมั่วแบบเป๊ะมาก
ไม่ได้แข่งเลยเนี่ย
เกือบเข้าแรปไม่ทัน โอ้วันนี้น้องหนามเตยไม่ได้มาด้วยนะคะเป็นเพลงที่เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกับน้องหนามเตยนะคะซึ่งเป็นศิลปินน้องใหม่ล่าสุดในค่ายแกรมมี่โกลด์ของเรานะคะซึ่งก็ร่วมงานกันครั้งแรกแล้ววันนี้แต่น้องไม่ได้มาด้วยแต่พี่ต่ายก็คือมาร้องให้ฟังในช่วงแรปนะคะแต่ฝากทุกคนเข้าไปฟังด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการทำงานร่วมกันครั้งแรกนะคะ
ครับ
เราไม่เคยทำงานร่วมกันเลยแต่ว่าวันนี้ผลงานเพลงออกมาได้น่ารักมากเพราะว่าน้องเป็นคนแรปเองด้วยแล้วก็เป็นคนแต่ง
โอ้โห
ในท่อนแรปให้ต่ายด้วยสำหรับเพลงนี้ใช่เก่งมากๆเสียงปรบมือให้น้องน้ำเตยหน่อย
เก่ง เก่งเก่งเก่ง ก็หนามเตยนี่เขาดังเพลงอะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะอะไรนะ อะไรนะ อาจารย์
ชอบคนนี้ไงชอบคนนี้
โอ้เดี๋ยวนะมันว่าไว้ตั้งแต่ก่อน ไม่ได้ยินน่ะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน <laughs> หนูเสียงเพี้ยนอ้าวไม่ใช่นักร้องเสียงเพราะเหรอ อ๋อ ก็ชอบคนนี้ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จำเนื้อบ่ได้ <laughs> จำเนื้อบ่ได้ แต่เพลงนี้เพราะมากนะคะ ส่วนใหญ่น้องจะเป็นคนแต่งเองแล้วก็ร้องเองแล้วเล่นดนตรีก็เก่งด้วย นะคะน้องๆวัยรุ่นยุคใหม่เก่งทุกคนมากๆนี่ขอชื่นชมจริงๆนะคะ เอาล่ะ เดินทางมาถึงอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะคะใน รอบ 20 กว่าปี ห่างจากเพลงล่าสุด นะคะอัลบั้มล่าสุด 5 ปี ขอบคุณสำหรับการต้อนรับอบอุ่นมาโดยตลอดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าลืมหรือยังวันนี้เดินทางมาถึงชุดใหม่ จุดเริ่มต้นที่เราต่างคนต่างเคยให้กำลังใจกันและกันในวันนี้นะคะมันมีความหมายกับต่ายอรทัยมากๆเส้นทางวันนี้เข้มแข็งมาได้เดินมาได้อย่างยาวไกลเพราะกำลังใจของพี่น้องชาวโคราชก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ วันนี้ตั้งใจมาฟังเสียงทุกคนในวันนี้ร้องเพลงนี้ช่วยกันดังๆด้วยนะคะ